อุ้ยจ้าจ๋า จ้าจ๋าสวัสดีจ้า คุณแม่เป็นคุณแม่แหละ สวัสดีครับทุกคนเรา อืม อะไรคอนโดมันเลยจะ จ้ะ พูดอะไรวะ โอ้ย โอ้ย
อะไร
อ้าวโดนหน้าม้าผมหน้าม้า
เขาใส่ฟิลเตอร์
เฮ้ยไม่ต้องใส่นี่น่ารักแล้วใส่แหมนี่
<laughs> อ๋อ
เรามันหน้าสดมันที่หนึ่งอยู่แล้วไงเราจะใส่ทำไมฟิลเตอร์
โอเค
อ่ะวันนี้ เราจะมาพูดถึงEP 8แม่คุยกับทุกคนเฉยๆว่าเอ้ยทุกคนนอนกันเอ้ยนอนกันยังวะดูกันยัง
แต่ว่ามีคนนอนแล้วนะรู้ยัง
ใคร
มีอยู่ คนหนึ่งอะ นอนเนี่ย นอนไม่ตื่นด้วย
เตือน แม่ปลุก แม่บอกว่ามาร์คซีรีส์มาร์ควันนี้ปะลูก
แล้วเป็นไง
มันเพลียไงไปทำงานมา แล้วก็พาแม่
อ๋อ
ไปกินข้าวพี่สาวกับแม่ไปกินข้าว
อืมอืม อืมเรื่อง
เฮ้ยง่วงไหมเนี่ย
ฮะ
ง่วงไหมเนี่ย มันมีคนนอนไม่ตื่นแต่ว่ามันมีคนหนึ่งอะนอนบ้าง
แต่ว่า
แต่ ดูทรงวันนี้ดูตานอนทั้งวัน
<laughs> รู้ได้ไงแต่ว่าตอนแรก
อืม ดูทรง
ก็ง่วงๆใช่ว่าจะนอนแล้วแต่ว่า กลัวกลัวกลัวไม่ได้ดูซีรีส์ไงก็เลยแบบเออตื่นตื่นก่อนละกัน
เพิ่งตื่นเอาจริงตื่นกี่โมงวันนี้
ตื่นกี่โมงเหรอวันนี้ ตื่น ตื่นบ่าย
อือหือ ฟินเลยดิ
สุดๆแต่พรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วพรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ไปทำงานที่พิษณุโลก้
พรุ่งนี นะ
ใช่
ทำอะไรที่พิษณุโลก
ไปอีเวนต์ของนิยมยีนส์
อุ้ย คนเดียวเหรอ
อืม
ว้าย พิษณุโลกจะมีโอมทิพาคอละ
ไม่แต่กูน่ากลัวอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ว่าพิษณุโลกอะเป็นจังหวัดที่ผมไปกี่ครั้งก็จะแบบก็จะป่วยป่วยตลอดจะป่วยหนักตั้งแต่เด็กอะไม่รู้เป็นไรไม่รู้ว่าแบบ บรรพบุรุษอะไรในชาติที่แล้วเคยไปทำอะไรหรือเปล่า
เอ้า อันนี้ไปไหว้นี่ดิ หลวงพ่ออะไรนะที่พิษณุโลกถ้ามีเวลาว่างไปเอิม
หลวงพ่อซิ่งวัดทิ้งโค้งปะ
ใช่โค้งแม่งหลุดไปเลยไม่ใช่ เอ่อ พระชินราชพระพุทธชินราช
อ๋อ อ๋อ
พระดังที่ จังหวัดพิษณุโลกแบบว่าเกี่ยวกับชนะมารเผื่อแบบมารผจญในชีวิตมันจะออกไปอะไรเงี้ย
เนี่ยเดี๋ย วหายเดี๋ยวมีคนหายทำไงอ่ะถ้ามาไปจนแล้วพี่หายเดี๋ยวผมซวยนะจะไป MarkOhm มันจะหายไปสิ
ลองไหว้ดู
ฮะ
ลองไหว้ดูเผื่อกูจะได้เออสบายสบายละ ไปกี่โมงไป เช้าดิ
แล้วเดี๋ยวช่างมาแต่งหน้าที่บ้าน8 โมง
เอ้าทำไม แต่งที่บ้านอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้ปกติมันต้องแต่งที่ตึกป่ะทำไมแต่งที่บ้าน
ก็เหมือนมันมี LL ได้ไงผมคิดว่าเข้าตึกมันน่าจะลำบากเขาไง
อ๋อเดี๋ยวเขาไป LL ต่อ
อืมให้ดูพี่ไว้พี่ไว้พี่ไว้
เขินนะอืมเขินเลย
เกิดอะไร
เมาแซบนะคนเนี้ย
เราแซ่
ช่างแต่งหน้าคนนี้อย่าแต่เขาเก็บทุก detail นะถ้าใครเจอเขาเก็บหมดนะคุณอย่าไปทำอะไรที่แบบกระโตกกระตากนะคนเดียวเขาเก็บ detail หมด
ไอ้หนวดเนี่ยหนวดไว้เนี่ย
แบดเขาส่งแบด
<laughs> ซีรีส์ฟินมาก
เออพูดถึง EP 8หน่อยเอา EP 8มันเกี่ยวกับซองล้วนๆเลยเนาะ
ใช่มัน
ส่วนใหญ่
พูดถึงคือ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบแม่ปรากฏตัวอย่างเป็นจริงเป็นจังแบบ เจอหน้าซองครั้งแรกนั่นแหละว่าอืม ก็ทุกคนก็น่าจะดูไปแล้วว่าซองรู้สึกยังไงกับแม่แล้วก็ต้องขอบคุณหมอจีนะที่แบบ มาทำให้ซองกับแม่แบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้
เป็นตัวเชื่อม
ตัวเชื่อม
อืม
แล้ว
เชื่อมเลย
แต่แม่ตัวเองเท่าไหร่แม่ผัวเอ้ยไม่ใช่แม่แฟนแม่แฟนนี่ก็ได้เดี๋ยวได้เรียกเขาว่าป้าตั้งแต่แรกเลย
อืม แม่ผัวซะละ หนู
ไม่ผิด
หนูรีบไง
อินซี
หนูเป็น feel หนูรีบซะแล้วแค่แฟนก็พอหนูข้าม step แล้ว
โอเค GMMTV อะไรอ่ะน่าเกลียด
เขาทำอะไรเขาพิมพ์อะไรเอ้ยเขาพิมพ์อะไรอ่ะ
น่าเกลียดอ่ะ
ไม่เขาพิมพ์อะไรมา
คือฝ้าย
มือลั่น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  น่าจะมือลั่น
พวกคุณ
น้ำตาแตกเพราะพี่ซองอุ๊ยไปทำอะไรแต่ว่าซีนที่กับคุณแม่ดีนะ
เหรอ
ก็มันเป็นซีนแบบคลายปมของระหว่างแม่กับซองจริงๆตอนนี้ ก็ทุกคนก็แบบเคลียร์แล้วว่าสุดท้ายแม่หายไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะ
ใช่แม่หายไปแล้วแต่จริงๆ ก็นั่นแหละทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะครับผม
แต่ก็อย่างน้อยสุดท้ายอะเขาก็กลับมารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเลยอะแต่ตอนที่เขาหายไปจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทิ้งซองไปไหนนะเอาจริงๆ แค่เขาแบบไม่กล้าเขาเพราะว่าเขากลัวรู้สึกผิดอยู่ในใจเขาเลยแบบ ได้แค่แบบสนับสนุนอยู่ห่างๆถูก่
ใช แต่เอาจริงๆทำไม
ปะ ฮะ
แม่ซองถึงไม่บอกซองสักหน่อยว่าเออแต่ต้องไปทำงานนะอะไรอย่างนี้
ก็คงรู้สึกก็คงลำบากใจในการจะพูดป่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วซอง เหมือนว่าการตัดสินใจอาจจะผิดตรงที่แบบมันมีบางคนที่แบบ ไม่อยาก อธิบายอ่ะหมายถึงไปเลยมันคงจะ มันคิดว่าการไปเลยจะทำให้ทุกอย่างมันดีกว่าต้องมานั่งอธิบายแล้วบอกความจริงอ่ะ แต่บางทีมันคนเราสุดท้ายมันก็หนีความจริงไม่ได้ไง
อืม
สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาแบบก่อไว้อะไรเงี้ย
อืม ดูไม่รู้เรื่องค่ะกับแฟนด้วยดูไปด้วยอวดเปล่า
ถูกปะล่ะ อันนี้ประโยค
อวด
อวด
อันนี้ ตกเล่าให้ฟังอวด
บล็อก ขออนุญาตบล็อกขออนุญาตบล็อกนะครับอันนี้อวดแฟนในไลน์ในนี้เนาะขออนุญาตบล็อกครับ
แล้วพี่จะไปอิจฉาเขาทำไม
เอ้าเราต้องอิจฉาดิเขาอวดแฟนอ่ะ
อ๋อโอ เค
ก็แฟนไม่อวดเราเอ๊ะ
<laughs>
แล้ว อ่านคำถามมันอ่านข้างล่างอยู่
Can you can <laughs> Hey Sigma
เฮ้ย อันนี้ผมก็ผิดอ่ะ
อะไรอะ
อ๋อผมไปกดคำโดนคำถาม ที่นั่นกี่โมงแล้วตอนนี้ เวลาสามทุ่มครึ่งสามทุ่มสี่สิบห้าครับ
หวานเจี๊ยบ
แต่ EP 9ตอนจริง EP 8ตอนนี้ก็เหมือนคลายปมของตัวละครซองไปหมดแล้วเนาะ
คลายหมดแล้วคลายหมดแล้วที่เหลือก็เป็นปมของ
มาเจแล้ว
ใช่ว่าจะมีอะไรอีกนะ
อืม แล้วดูตัวอย่าง EP 9ยัง
อยากเป็นแม่แท้ๆของน้องโอมทำยังไง
ป้อนนมต้องไปมาป้อนนม
ถ้าว่าในเรื่องกฎหมายอะนะ
ต้องมาป้อนนม
ก็ น่าเกลียดมาก
ป้อนนมไง
อ๋อ
เนี่ยเราอะน่าเกลียดเราไปคิดอะไรทะลึ่งเนี่ย เรามันเป็นคนแบบนี้ไง
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหนเขาถามว่าไปเที่ยวไหน
ใครไปเที่ยว ตอนนี้ไม่ไปเที่ยวเออไปเที่ยวกันปะอยากไปเที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยวไหนอะ
เขาใหญ่ ไป
ไปนอนบ้าน
อะไรนะ
ไปนอนบ้านผมไหม
ที่เขาใหญ่เหรอมีบ้านที่เขาใหญ่ อุ้ยรวยอ่ะ
โอ้ย
บ้านที่เขาใหญ่รวยแล้วว่าโหธรรมดาที่ไหนล่ะมีบ้านเขาใหญ่อ่ะแล้วจะเป็นบ้านแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู
โอ้ย เดี๋ยวเอ้ยเปิดได้เดี๋ยวเขาจะรู้คนอื่นเขาจะรู้เปล่า
ไม่รู้ครับเพราะว่าอยู่ในที่ของตัวเองเลยไม่ได้ยุ่งกับใคร
อ๋อเป็นที่ดินของตัวเองด้วยแล้วก็บ้านด้วยเหรอ เกินไปไหม เนี่ย
<laughs>
รวยอ่ะ
โอ้ยรำคาญนะอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูหาไม่เชื่อจะได
รวยอ่ะน่าหรอวะ
้ ว่าชวนพี่ไปโอเคไหม ชวนเดี๋ยวชวนคุณเปิ้ลไปได้ไหม
อ๋
อันนี้
อแม่อะ
อันนี้วิวหน้าบ้านิ
จร งปะเนี่ย
ใช่ อันนี้คือเขาใหญ่ อันนี้คือ
เชี่ยกี่ไร่อ่ะ
ไม่รู้
กี่ไร่เยอะแน่นอนอ่ะโห แล้วผมไปผมมีที่นอนให้ผมหรือเปล่า
มีเอาจริงๆนะ มีสี่ห้องนอนนอนได้แปดคน
มีเสียงนอนนั้นได้แปดคนแล้ว
ใช่แล้วอีกหลังหนึ่งอ่ะกำลังจะเสร็จอีกสี่ห้องนอน
ไม่เอาเอาแบบแต่นอนแค่แบบ
เอาเราห้องเดียวพอไหมก็เตียงเล็ก
นอนแบบ จะอยากนอนแบบสองห้องนอนเดียว เตียงแบบ เตียงเดี่ยวอ่ะ
นะ
นอนเตียงเดี่ยว
บ้านตัวเองถ้าใจขนาดนั้นนะ
ใหญ่ๆ อะไร
มาบ้านตัวเอง
นะ
ถ้าเอาแต่ใจขนาดนั้นนะ
เอ้าก็ ผมอยากเลือกไงผมเป็นแขกคุณก็ต้องดูแลผมสิ
ได้ ได้อยู่แล้วแต่ว่าจะเป็น feel ว่าไม่ได้แบบไม่ได้หรูหรานะเป็น feel อยู่แบบบ้านๆนะอยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้อยู่ได้หมดแหละ ผมมันติดดินอยู่แล้ว
ติดแอคปะ
คุณว่าแอบปะล่ะ
ไหน อะไรนะ
ยังไม่ได้ดูน้องทุนเลยไม่เป็นไรครับทุกคนดูพรุ่งนี้ก็ได้มันมีดูออนไลน์ได้ที่ไอชีอีนะทุกคนแล้วหรือว่าดูตอนนี้ก็ยังทัน แต่ถ้าแบบดูพรุ่งนี้ก็ได้ว่าวันนี้อาจจะดึกแล้วแล้วก็ อยากพักผ่อน ง่วงแล้วก็ดูพรุ่งนี้ก็ได้เพราะพรุ่งนี้วันหยุดสำหรับเอ้ยเราแต่พรุ่งนี้มันมี LOL ไงทุกคนอาจจะไปดู LOL
ใช่แต่
งั้นดู คืนนี้เลย
เออ แป๊บนึงนะหารูปบ้านให้ก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อ อ่ะอันนี้คือไล่ในคือนาในบ้าน
โอ้โห ไหนควายอ่ะ
ควายไม่มีมีแต่มีนี่แต่นี่มีเป็ด
ถ้าผม ซื้อควายได้ป่ะแล้วแบบให้ไปเลี้ยงที่นู่นได้ป่ะ
มีเป็ด
ซื้อควายแล้วไปให้คุณเลี้ยงได้ป่ะ
ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวหารูปบ้านให้ก่อนแป๊บนึงนะไม่เชื่อนะ
อืมแค่นี้ก็ไม่รู้จะเชื่อยังไงแล้ว
นี่นี่นี่อ่ะ
โอ้โห จบ เอางี้ แม่มีเงินให้กู้ปะ จะซื้อบ้านซะหน่อยยืมแม่กู้เงินแม่หน่อยได้ปะเอาแค่นี้เลยจบ
ได้อยู่แล้วถ้า เขาเอ็นดูอ่ะเขาให้อะไรไม่ต้องกู้
จริงจริงเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวชวนแม่กินข้าว2 ต่อ 2เท่าไหร่
เออ
แต่พาแม่ไปเที่ยว
แม่ปะเนี่ย
อะไรนะ
ได้จีบแม่ผม ปะเนี่ย
อืมเจ๊กูจีบแม่เลย แม่อยากจะมีแฟนเลยจีบแม่เธอแทนเนี่ย
อย่า อย่าว่าไปนะ เห็นเขาอย่างเงี้ยมีคนมาจีบเขานะตอนเขาอยู่เท่าเนี้ย
จริงเหรอ
เออ
เลิศว่ะ แม่อายุเท่าไหร่ตอนนี้50
55
โอ้ย15ไม่ได้อยู่เหอะ
ได้อยู่แบบว่าอะไร
ได้อยู่55เอาจริงๆยังไม่ขนาดนั้นเอาอ่ะ55มีแต่พ่อมีพ่อจะหึงไงถูกปะล่ะ
<laughs> อ๋อ
แต่ก็ดีให้พ่อหึงหน่อย มันจะได้มีแบบ
ใช่
เขาเรียกว่า มันอาจการหึงเนี่ยมันจะอยู่ช่วงในวัยรุ่นไง แต่วัยนี้มันจะไม่หึงอะไรก็ต้องให้พ่อได้หึงซะหน่อย
อืม เออแต่
สรุป
พูดเรื่องบ้านหน่อยนะครับคือว่าเร็วๆนี้ไอ้บ้านหลังที่สร้างใหม่อาจจะเปิดให้เช่า เป็นบางครั้งมัน
เปิดให้เช่าด้วยเหรอ
ใช่
เท่าไหร่ดีกว่า
ไม่แพงหรอกอยู่เอาค่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เช่าเป็นเดือนหรือเช่าเป็นวัน
เช่าเป็นวันนะเช่าเป็นเดือนไม่ไหว อันนี้อันหนึ่งอีกอันนี้ที่กำลังสร้างอยู่อันนี้โอออกแบบเอง
อืม
อ่ะ นะ
แล้วจ่ายค่าทั้งหมดเองเลยปะ
จ่ายเองดิแล้วบ้าน
เฮ้ยเลิศ
ของเราจะให้ผมออกแบบปะ
คุณ ออกแบบสิผมอยู่ไงก็ได้อยู่แล้วแล้วแต่คุณอ่ะ คุณอยากนอน คุณอยากอยู่แบบไหนอ่ะผมขออย่างเดียวผมเน้นแค่เตียงนอนกับห้องน้ำอ่ะที่เหลือผมอยู่ได้หมดอะ
เออ
ผมใช้อยู่สองห้อง
โอเค
ผมอึนานแล้วก็ เอ่มผมชอบผมนอนนาน <laughs> รู้เลยว่าวันๆทำอะไร
อืม
กิน นอนอึกินนอนอึอยู่แค่เนี้ยชีวิต
แล้ว EP 9อ่ะคนทุกคนควรรอดูอะไร อุ๊ย
อุ้ย Final EP แล้วเหรอประกาศแล้วเหรอ
ได้ประกาศแล้ว
เอาเหร
ได
อ้ โอ้ยฝากด้วยครับทุกคน เอางี้ทุกคนมาไหม Final EP วันที่เท่าไหร่6 มิถุนายน มาดูตอนจบพร้อมกับพวกเราไหม
แชร์ก่อนนะ
เอาผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ได้ GMMTV เพิ่งแท็กมาเมื่อกี้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ อะไรอ่ะ
โอ้ ผมไม่รู้ผมว่าไปเลยคุณไม่เป็นตัวอะไร
อยากจะมีลูกกับเขาแล้วเหรอ
ใช่เราจะมีลูกแล้ว มีลูกกับผมปะล่ะ
มาทำลูกกันก่อนไหม
ทำไงอ่ะ
<laughs> วิธีธรรมชาติ
เอออยากให้คนเดาดูอะว่าแบบ ลูกของเราจะเป็นยังไง เขาเรียกลูกปะเนี่ยเราไปเรียกมั่วๆหรือเขาเรียกอะไรเนี่ย
ลูกเขาเรียกลูกเพราะว่าน้องโพก้าก็คือหลานพวกเรา
อ๋อ
แล้วน้องโพก้าพูดได้อะตอนเกิด
ไม่แน่วัน Final EP เราจะเปิดตัวลูกเราก็ได้อ่ะ
เหรอ
แต่ทุกคนต้องมากันอยากให้ทุกคนมา ดูตอนจบไปพร้อมกับพวกเราสองคนนะครับ
พี่มาคิดว่าอะไรนะ พี่มาน้องโอมคิดว่าอีกคนหน้าคล้ายกับตัวเองไหมคิดว่าคล้ายนะไม่ใช่คือทุกคนไม่ใช่แค่โอมเองด้วยที่คิดคือแม้แต่ในไอโทรศัพท์โอมอ่ะ มันจะมีโหมดที่เอาไว้จำหน้าใช่ปะ มันก็เมมหน้าพี่มาเป็นหน้าโอมนะ
จริงปะ
ใช่
ผมสามารถสแกนจ่ายเงินใน ของคุณได้ใช่ไหม
คือจะได้แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะเงินไม่ค่อยมีแต่ของผมเนี่ยอาจจะคุ้มถ้าเป็นสแกนของพี่
ไม่มีผมก็ไม่มีเหมือนกัน
บัตรขึ้น เวทีจ่ายเท่าไหร่คะ
บัตรขึ้นเวที
GMMTV
ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินแต่จ่ายด้วยใจครับ
เอาอย่างนี้
อยากให้
บัตรขึ้นเวทีปล่อยให้ GMMTV เป็นคนจัดการบัตรทุบหลังอ่ะนะมาโอมจัดเอง
อืม
ใบละ5ทุบได้หนึ่งที
ไม่ใช่เราโดนไม่ใช่ทุบหลัง MarkOhm นะ MarkOhm ทุบหลังของพวกคุณเสียตังค์แล้วคุณต้องเจ็บตัวด้วย
<laughs> คำท้าจะปากไฟฮัลโหล เหยินค่ะ จับดัดฟันดิหมอเจ
มาสิ ต่อคิวเลยแต่หมอเจไม่ดัดแล้วนะถ้าสิ่งไหนไม่ดีหมอเจถอนเลย จบ มันง่ายดีอะ แล้วพรุ่งนี้ไปพิษณุโลก คุ มีโชว์ให้แฟนๆมั้ยเนี่ย
มี
จริงเหรอคุณจะเต้นมั้ยเนี่ย
ไม่มี เดี๋ยวมีระบำหน้าท้อง
เฮ้ย
เอา
ขอดูเป็นแบบ sample ตอนนี้นิดนึงได้ปะ
รอ เล่นมีโชว์ร้องเพลงนี่แหละ
ไม่เอาไม่เอาอยากดูระบำหน้าท้องอย่าเราเล่นพูดอะไรต้องทำจริง
ระบำหน้าท้อง
เร็ว
ไง
โชว์นิดนึงเร็วอยากดูระบำหน้าท้อง
ไม่เอารู้ปะ รู้ตอนมหาลัยเนี่ยผมมีฉายานะ
ว่า
น้องโอมเอลซ่าไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงไม่ได้เป็นอะไรเอลซ่า
ใครก็พูด ได้ เรื่องพวกนี้
เอลซ่าจริงๆ
ใคร ก็พูดได้เรื่องแบบพวกเนี้ยมันต้องทำให้เห็น
อ่ะก็เดี๋ยวทำให้ดูอยู่กันสองคนพอจะรู้ว่าซ่าจริงหรือเปล่า
เฮ้ย เอาให้คนอื่นดูด้วยสิผมไม่อยากแบบไอ้นี่ไง exclusive คนเดียวแฟร์ๆไง
only you เลยอันเนี้ย
มา
พี่มาร์คน้องโอมคนหน้าคล้ายกับตัวเองไหมพี่มาร์คตอบก่อน
อะไร
คำถามอะไร
นะตอบว่าอะไรนะ
อ่ะคิดว่า มีคนหน้าเหมือนตัวเองไหม
เออ ไม่ได้เหมือนแต่คล้าย
อืม
ผมว่าเราอยู่ไปอยู่มาอยู่ด้วยกันไปมาเนี่ยมันเริ่มจะเหมือนขึ้นเรื่อยๆแหละ คุณเหมือนเล่นเคยเห็นไหมเวลาแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งแล้วอยู่ด้วยกันนานๆแล้วมันจะหน้าเหมือนกันอะ ประมาณนั้นอะ
หรอ พี่ก็น่า
อืม
นะ
พี่โอ้หน้าเหมือนหมาพี่เลย
นี่สัตว์เลี้ยง
ห่านเนาะ
ใช
ดุ
่
วะ ดุดีละ
ดูหน้าแต่ ห่านอมอุ้มได้นะมันใจดีอ่ะมันอุ้มได้
spoil ตอนจบหน่อย เอางี้ถ้า spoil ต้องมาดูด้วยพร้อมกันนะทุกคน
อืม
มันจะ spoil ว่ายิ้ม ด้วยน้ำตา
อืม ทำให้ดูหน่อยอยู่ในน้ำตาอย่างไง
ยิ้มก่อน น้ำตา น้ำตาน้ำตา น้ำตา
มัมมี่อายุ12รับได้ไหมครับ
ได้สิครับ
ได้เลย Why you sodium อะไรเนี่ย จันนี้เปิดเรียนแล้วกำลังใจหน่อยครับตั้งใจเรียนนะครับโตมาจะได้ฉลาดเหมือนหมอเจ
ใช่ แต่ถ้ามีปัญหาข้อไหนที่แบบตอบไม่ได้อะไรเงี้ยก็ DM มาหาหมอเจได้
ครับ ไม่มีข้อไหนตอนดีเอลหาหมอจิม
อืมใช่
เออ หมอเจอาจจะขา
DM มาหาหมอเจหมอเจตอบได้ครับผมเอาจริงเห็นผมเงี้ยผมเรียนเก่งนะ
หมอจิม เหรอ
เกรดเฉลี่ย3.75นะครับ
จริงปะ
ไม่ได้โม้จริง ตอนอยู่สวนกุหลาบ
จริงปะ
จริง3.75
จริงปะ
แต่พอตัดสินใจเอาแบบจริงจังแล้วอะ
อืม
เหลือ1.5เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อมันไม่
แต่มันไม่มีเวลามันไม่โฟกัสได้ทีละอย่างไง
อืม แต่ผมอะอยากแบบว่างๆอ่ะอยากชวนพี่มาบ้านจริงนะเพราะว่ารู้สึกว่าพี่น่าจะชอบน่าจะ joy เพราะแบบมันธรรมชาติเนี่ยแบบ
ที่เขาใหญ่ใช่ปะเอาดิ
ไม่ เก็บไข่แล้วแบบเก็บไข่อยู่บ้าน
ไข่อะไร
ไข่ไก่ม
อ๋อ
ี ฟาร์มไก่ อยู่ในบ้าน แล้วก็แบบ เหมือนมัน slow life อะผมก็ชอบบอกโอมเองอะถ้าไม่ได้อยู่กรุงเทพโอมสามารถอยู่ที่นั่นได้เป็นแบบเป็นเดือนเลยนะมันแบบมันปลีกวิเวกมากแล้วแบบมันอยู่กับธรรมชาติอะนึกออกปะแบบ มันแบบตอนเช้าตื่นไปเก็บไข่ใช่ป่ะแล้วก็วิ่งวิ่งจ็อกกิ้งเสร็จแล้วก็เข้ามาทำอาหารกินแล้วก็นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยทีวีไม่มี
นี่มันชีวิตแบบที่น้องซองต้องการเลยเนี่ย
ใช่แต่ว่าผมมาคุยกับพี่เลี้ยงใช่ป่ะพี่เลี้ยงบอกว่า โอม ซองก็ไม่ได้จนนะโฮมสเตย์อย่างนั้นนะต่างจังหวัดเขาเรียกว่ารวยนะลูก
ก็จริง แสดงว่าตอนจบซองอาจจะเปิดพินัยกรรมออกมา แล้วรวยกว่าหมอเจ
ทุกวัน ว่าเพราะว่าอยากหาคนที่รักจริง
อุ้ย เป็นคนรวยที่ต้องการความรักที่จริงใจก็เลยปลอมตัวเป็นคนจนก่อน เพื่อจะหาความโอ้โหลึกซึ้งว่ะ
ใช่ โอมาร์กได้ไหมมีคนถาม
โอมาได้ ไหมได้หมดอ่ะผมไม่ติดละ
เราพูดแล้วนะ
อืม โอเคก่อนเราจะไปกัน <coughs> ตอนนี้เวลา4 ทุ่มแล้วเผื่อให้คนดูไปดูออนไลน์ย้อนหลังที่ iQIYI
ครับ
คุณฝาก Final EP อีกสักรอบหนึ่ง
ฝาก
ไป let's go
โอเคครับผมขอดูรายละเอียดแป๊บนึงนะครับ
เอ อผมไม่มีอันนั้นไง
ไอจี ไม่มีอะไรมั้งเปิดไม่เป็นเลยมั้ง
ผมใช้โทรศัพท์ไลฟ์อยู่ไง
แบะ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  โอเค โอเค final สำหรับ Final EP นะครับคือวันศุกร์ที่6เดือน June นี่คือเดือนอะไรนะ
มิ ถุนายน
มิถุนายนนะครับผมก็ รายละเอียดนะตามในที่ GMMTV ลงเลยครับผมแชร์ไว้ในสตอรี่มาดูได้แล้วก็
ครับ
แล้ว EP ต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะครับเชื่อว่ามันน่าจะน่ารักมากขึ้นแล้วก็ โอคิดว่า EP ท้ายๆน่าจะน่ารักเป็นพิเศษเพราะว่า
ใช่มีอีกหลายๆซีนที่แบบยังไม่ได้ on air
ใช่มีหลายซีนที่แบบเราใช้เวลา craft กับมันจริงๆนึกออกไหม
อืมอือฮึ
อยากให้พูดนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ ฝากทุกคนนะครับไปให้กำลังใจน้องโอมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกปะ
แบบผมยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
โรบินสัน
เออน่าจะโรบินสันนะนิยม
ที่โรบินสันพิษณุโลกนะครับก็ฝากไปให้กำลังใจน้องโอมเขามีระบำหน้าท้องพรุ่งนี้แล้วก็ พ่นไฟนะครับกายกรรมแล้วก็มีโหนสลิงขี่ม้าแล้วก็โชว์จระเข้นะครับพรุ่งนี้น้องโอมจะโชว์เยอะมากก็ฝากไปให้กำลังใจน้องโอมด้วยนะครับ
น้องโอมเป็นใครแล้วน้องโอมได้ค่าตัวเท่าไหร่ในการขี่จระเข้
อ้าว คุณ ของวันนี้มาค่าตัวหรอกเราเน้นโชว์เราเป็นแต่เป็นเราไม่อยากเป็นคนรวยอยากเป็นคน
วันหลังทำ วันหลังทำงานก็พูดอย่างนี้นะ
เราอยากเป็นคนรวยไม่ใช่คนเก่ง
ค่าตัว วันหลังค่าตัวให้โอมหมดเลยเน้นทำงานเน้นโชว์
เออใช่ผมได้เดี๋ยวผมบอกเลยว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปรับเงินให้เข้าบัญชีโอมนะครับ
อืม
เออผม
แล้วอยากเปิดกับโอมโอเคไหม
อะไรนะ
เป็นท่านพิษณุโลกค่ะ
อ้าวจริงเหรอ มัวโซตัวเหล่งไปหมด
โอเค
ฝากด้วย บายไปแล้วละ
สวัสดีค่ะ
Good night
บ๊ายบาย
ออกไปได้ก็ดี ผมไม่อยากจะคุยกับเขาหรอกนะ เป็นไงเหมือนในละครปะ เหมือนแบบสมมติว่า เราสนทนาอยู่ใช่ปะ แล้วมีคนเดินออกจากกลุ่มไปแล้วเราก็ต้องนินทาคนที่เดินออกไปใช่ปะก็เหมือนแบบนั่งไลฟ์อยู่แล้วไม่เคยเสร็จแล้วปุ๊บ ไม่ต้องไปให้กำลังใจเขาหรอกที่พิษณุโลกอ่ะมันไกลทุกคนไม่ต้องไปหรอก เข้าใจปะไม่ต้องไปหรอกผมพูดเล่นไปงั้นแหละ โอ้เขารวยคือเขาแบบคนรวยทุกคนไม่ต้องไปหรอกเขา มีบ้านเขาใหญ่ๆขนาดนั้นอะเห็นปะ ไม่ต้องไปหรอกเชื่อผม เราเล่นนะฮะไปให้กำลังใจน้องเยอะๆนะ แล้วก็ ฝาก Final EP อีกรอบหนึ่งนะครับวันที่ 6 มิถุนายนเดี๋ยวรายละเอียด ดูใน GMMTV ได้เลยนะครับอยากเจอทุกคนเยอะๆนะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้ดูซีรีส์ก็มาเจอกันได้นะ มันเหมือนเป็นหนึ่งอีเวนต์หนึ่งของ MarkOhm นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆนะฮะ หล่อจังคัดขึ้นมาให้ <coughs> ขึ้นมาให้แซวหน่อยดิพร้อม น้องพร้อมเนี่ยเป็นเด็กที่ ขยันนะ เป็นเด็กรักครอบครัว จริงๆแม่น้องพร้อมก็น่ารักมาก แล้วน้องพร้อมเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากเลย ผมอยากให้ทุกคนสนับสนุนน้องพร้อมเยอะๆนะครับ อยากให้น้องพร้อมเนี่ยเขาเป็น ความฝันของน้องพร้อมเนี่ยเขาอยากเป็นบอยแบนด์อยากเป็นบอยแบนด์ตอนนี้ผมว่าเขากำลังแบบเดบิวต์แล้วก็น่าจะ ที่ผมเห็นอยู่นะ คือเขากำลัง ซุ่มซ้อมหนักมากเพื่อจะปล่อยซิงเกิลแรกกับ ในบอยแบนด์ของเขาซึ่งจะมีอยู่ประมาณ18คนมั้งในวง น้องพร้อมน่าจะเป็น main visual บวกกับแรปแล้วก็ vocal ซึ่งอยากให้ทุกคนรอให้กำลังใจน้องพร้อมเยอะนะครับ ชื่อผมจำไม่ได้ว่าชื่อวงเขาชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ อะไรนะ พร้อมแอนผองเพื่อน พร้อมแอนผองเพื่อนนะครับ ทุกคนฝากบอยแบนด์ของน้องพร้อมด้วยนะครับ น่าจะ ชิ้นงานน่าถูก launch ออกภายในปี2026 ในปีหน้ามีทั้งหมด18 20 18 คน ฝันให้ไกลไปให้พ้นกัน นั่นแหละครับฝากด้วยนะครับ พร้อมและผองเพื่อนฝากผลงานของน้องผมด้วยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็ good night นะครับทุกคนก็ พรุ่งนี้ทุกคนก็น่าจะไปดู LL ผมคิดว่านะ แล้วก็วันอาทิตย์ผมไปดูวันอาทิตย์อาจจะได้เจอกันนะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ขึ้น LL ทุกคนเลยนะครับ ให้ทุกคนไปให้กำลังใจด้วยพรุ่งนี้ผมคิดว่าโชว์สนุกๆมีเยอะแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ good night ครับรีบนอนครับ ในผองเพื่อนนั้นมีมาร์คด้วยไหมครับ ผมตัว secret อาจจะอยู่ก็ได้ คิดถึงนะครับ love love คิดถึงเหมือนกันน้องชาย เดี๋ยวเจอกัน LL น่าจะไปดูปะไปวันอาทิตย์เจอกันนะ บ๊ายบายครับ good night.